ผมอยากให้คุณนึกถึงภาพของซองจดหมายฉบับหนึ่งที่ยังไม่ถูกเปิด มันอาจจะวางอยู่บนโต๊ะของคุณตอนนี้ หรือซุกอยู่ในกองเอกสาร มันคือใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต หรือใบแจ้งค่าบริการต่างๆ ทุกครั้งที่คุณเหลือบไปเห็นมัน คุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกถึงพลังที่จะจัดการมัน หรือคุณรู้สึกถึงคลื่นความกังวลที่ก่อตัวขึ้นในใจ คุณเลือกที่จะเปิดมันทันที หรือคุณเลือกที่จะผัดวันประกันพรุ่งไปก่อน บอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน แล้วก็ปล่อยให้ซองจดหมายนั้น นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น สะสมฝุ่นและความกลัวของคุณไปวันๆ หรือบางทีอาจจะเป็นการเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันของธนาคาร คุณลังเลที่จะกดเข้าไปดูยอดเงินคงเหลือ เพราะคุณกลัวที่จะต้องเจอกับตัวเลขที่น้อยกว่าที่คุณหวัง คุณเลือกที่จะอยู่ในโลกของความไม่รู้ เพราะมันเจ็บปวดน้อยกว่า การต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ฟังดูคุ้นเคย ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว แต่นี่คือสัญญาณอันตรายที่สุดที่บ่งบอกว่า คุณกำลังสละอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองไปโดยสิ้นเชิง นิสัยการเมินเฉยนี้มันไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงความเครียดชั่วคราว แต่มันคือการที่คุณกำลังส่งพลังงานแห่งความกลัวและความขี้ขลาดออกไปสู่จักรวาลอย่างต่อเนื่อง คุณกำลังประกาศก้องว่า ฉันไม่สามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้ ปัญหานี้มันใหญ่เกินกว่าตัวฉัน ฉันยอมแพ้แล้ว ลองจินตนาการถึงสัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงในตอนที่คุณยังเป็นเด็ก ยิ่งคุณไม่กล้าก้มลงไปดูมัน ยิ่งคุณปล่อยให้จินตนาการทำงาน สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็จะยิ่งดูน่ากลัวและใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ในความคิดของคุณ แต่ในวินาทีที่คุณรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เปิดไฟให้สว่างแล้วก้มลงไปดู คุณก็จะพบว่าใต้เตียงนั้นมันว่างเปล่า หรือมีเพียงแค่ของเล่นเก่าๆไม่กี่ชิ้น
หนี้สินและปัญหาการเงินของคุณก็เปรียบเสมือนสัตว์ประหลาดตัวนั้น ยิ่งคุณไม่กล้าเผชิญหน้ากับมัน มันก็จะยิ่งพองโตและน่ากลัวขึ้นในจิตใจของคุณ มันจะตามหลอกหลอนคุณในความฝัน และกัดกินความสุขของคุณในทุกขณะที่ตื่น คุณต้องเข้าใจว่าการเพิกเฉยไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป มันแค่ทำให้คุณตาบอดเท่านั้น คุณกำลังพยายามขับรถข้ามประเทศโดยที่หลับตา และเอามืออุดหู คุณหวังว่ารถจะพาคุณไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณกำลังพุ่งตรงไปสู่หายนะที่ใหญ่หลวงกว่าเดิม จอร์จ เอส คลาสันได้เขียนหลักการทางการเงินที่เป็นอมตะไว้ในหนังสือสุดคลาสสิกอย่าง The Richest Man in Babylon หรือเศรษฐีชี้ทางรวยแห่งบาบิโลน ผ่านเรื่องเล่าและคำสอนของอาขัด ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในบาบิโลน หัวใจสำคัญของความมั่งคั่ง ตามแบบฉบับของอาขัด ไม่ใช่แค่การหาเงินให้มากขึ้น แต่คือการควบคุมและบริหารจัดการเงินที่คุณมีอยู่ให้ดีเสียก่อน หนึ่งในกฎข้อแรก ๆ คือ จงควบคุมรายจ่ายของเจ้า และจงทำความเข้าใจเส้นทางของเงินทุกบาทสตางค์ของเจ้า คุณไม่สามารถควบคุมในสิ่งที่คุณไม่ได้วัดผล คุณไม่สามารถรักษาโรคที่คุณปฏิเสธที่จะวินิจฉัย การเมินเฉยต่อบิลและยอดเงินในบัญชี คือการกระทำที่ตรงกันข้ามกับภูมิปัญญาโบราณนี้อย่างสิ้นเชิง มันคือการปฏิเสธที่จะวินิจฉัยโรคทางการเงินของตัวเอง และปล่อยให้มันลุกลามจนเกินกว่าจะเยียวยา
เอาละฟังผมให้ดีนะ ในฐานะโค้ชส่วนตัวของคุณ ผมจะมอบแสงสว่างให้คุณใช้ส่องไล่สัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้เตียงของคุณไปตลอดกาล ลองนึกภาพว่าชีวิตของคุณคือเรือเดินสมุทรลำใหญ่ และคุณคือกัปตันของเรือลำนี้ จุดหมายปลายทางของคุณคือเกาะแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วตัวเลขทางการเงินต่างๆของคุณล่ะ ทั้งรายรับ รายจ่ายหนี้สิน ทรัพย์สิน มันคืออะไร มันคือเครื่องมือเดินเรือทั้งหมดของคุณ มันคือเข็มทิศ มันคือแผนที่ดาว มันคือระบบ GPS มันคือข้อมูลที่บอกคุณว่า ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน กำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ด้วยความเร็วเท่าไหร่ และคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ ทีนี้ลองตอบผมหน่อยสิว่า จะมีกัปตันที่สติดีคนไหน ที่กลัวว่าจะหลงทาง จนถึงกับตัดสินใจทุบเครื่องมือเดินเรือทั้งหมดของตัวเองทิ้ง แล้วเลือกที่จะล่องเรือต่อไปอย่างมืดบอดบ้าง ไม่มีเลยใช่ไหม มีแต่กัปตันที่เสียสติเท่านั้นที่จะทำแบบนั้น แต่การที่คุณไม่กล้าเปิดดูบิล ไม่กล้าเช็คยอดเงินในบัญชี มันก็ไม่ต่างอะไรจากการกระทำของกัปตันที่เสียสตินั่นเลย คุณกำลังทุบทำลายเครื่องมือที่จะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จด้วยมือของคุณเอง คุณกำลังเลือกที่จะหลงทางด้วยความสมัครใจ กัปตันที่ชาญฉลาด ต่อให้รู้ว่าเรือของเขากำลังล่องอยู่ในน่านน้ำที่อันตราย และเต็มไปด้วยพายุ เขาจะยิ่งจ้องมองแผนที่และเครื่องมือวัดต่างๆ อย่างใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม เพื่อที่จะหาทางนำพาเรือของเขาฝ่าฟันพายุนั้นออกไปให้ได้
หรือลองเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกเจ็บปวดที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย คุณจะเลือกที่จะไม่ไปหาหมอ เพราะกลัวว่าจะได้ยินข่าวร้าย หรือคุณจะรีบไปหาหมอทันที เพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง และเริ่มต้นการรักษาโดยเร็วที่สุด ตัวเลขในใบแจ้งหนี้ไม่ใช่โรคร้าย มันเป็นเพียงผลเอ็กซเรย์เท่านั้น มันเป็นเพียงอาการที่ปรากฏ มันคือข้อมูลที่บอกสถานะปัจจุบันของคุณ การไม่ยอมดูผลเอ็กซเรย์ไม่ได้ทำให้กระดูกที่หักหายเองได้ คุณต้องมองดูความจริงนั้นอย่างตรงไปตรงมา เพื่อที่คุณจะสามารถวางแผนการรักษาที่ถูกต้องได้ ตัวเลขเหล่านั้นมันก็เป็นแค่ตัวเลข มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ มันไม่ได้นิยามคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของคุณ มันเป็นเพียงข้อมูลป้อนกลับ เป็นเพียงผลลัพธ์จากการกระทำที่ผ่านมาของคุณเท่านั้น และข่าวดีก็คือ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เสมอ ผมจะมอบแผนปฏิบัติการให้คุณ เพื่อที่คุณจะกลับขึ้นมาเป็นกัปตันที่ควบคุมเรือของตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิอีกครั้ง ผมเรียกมันว่าพิธีกรรมเผชิญหน้ากับความจริง ขั้นตอนที่ 1 นัดหมายกับตัวเอง นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ให้คุณเปิดปฏิทินของคุณขึ้นมา แล้วจองเวลาไว้ 30 นาทีภายในสัปดาห์นี้ เขียนลงไปเลยว่า นัดหมายสำคัญกับอนาคตของฉัน ในช่วงเวลานั้นจะต้องไม่มีการรบกวนใด ๆ ทั้งสิ้น มันคือเวลานัดหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมข้อมูล ในช่วงก่อนถึงวันนัดหมาย ให้คุณรวบรวมเอกสารทางการเงินทุกอย่างเข้ามาไว้ในที่เดียวกัน บิลทุกใบ ใบแจ้งหนี้ทุกฉบับ ใบแจ้งยอดบัตรเครดิตทุกใบ เตรียมข้อมูลสำหรับเข้าระบบธนาคารออนไลน์ทั้งหมดของคุณ แค่รวบรวมมันไว้เฉยๆ โดยไม่ต้องรู้สึกอะไร ขั้นตอนที่ 3 เผชิญหน้ากับความจริง เมื่อถึงเวลานัดหมาย ให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเริ่มเปิดเอกสารทุกฉบับ เข้าระบบทุกอย่างที่คุณมี แล้วเขียนตัวเลขทั้งหมดลงบนกระดาษแผ่นเดียว เขียนให้ชัดเจน รายรับทั้งหมด รายจ่ายทั้งหมด หนี้สินทั้งหมด เขียนยอดรวมสุดท้ายของแต่ละหมวดหมู่ออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจน
ขั้นตอนที่ 4 ประกาศอำนาจของคุณ หลังจากที่คุณเห็นตัวเลขทั้งหมดแล้ว ผมขอสั่งห้ามไม่ให้คุณรู้สึกผิด ละอาย หรือสิ้นหวังเด็ดขาด แต่ให้คุณมองกระดาษแผ่นนั้นแล้วพูดออกมาดัง ๆ ด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลทั้งหมดนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของฉันไม่ใช่จุดจบ จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันคือผู้ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้นิยามตัวฉัน แต่ฉันต่างหากที่จะเป็นผู้นิยามว่าตัวเลขเหล่านี้จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นเช่นไร วินาทีที่คุณทำสิ่งนี้สำเร็จ สัตว์ประหลาดใต้เตียงของคุณจะสลายหายไปในทันที ความกลัวที่คลุมเครือจะถูกแทนที่ด้วยปัญหาที่ชัดเจน และสามารถจัดการได้ และในวินาทีที่คุณมีความชัดเจน พลังในการควบคุมก็จะกลับคืนมาสู่มือของคุณอย่างเต็มเปี่ยม ความรู้สึกของการเป็นเหยื่อจะหายไป และถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกของการเป็นผู้สร้าง การกระทำที่กล้าหาญนี้จะส่งคำสั่งใหม่ที่ทรงพลังลงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ คำสั่งที่ว่า ตอนนี้เราเป็นผู้ควบคุมแล้ว เราสามารถรับมือได้ จงเริ่มค้นหาหนทางแก้ไขได้แล้ว และยักษ์จีนี่ในตัวคุณที่เคยหลับไหลในครอบความกลัวของคุณ ก็จะตื่นขึ้นมา แล้วเริ่มทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่า คุณสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาได้ต่างหาก และความเชื่อมั่นนั้น มันถือกำเนิดมาจากความชัดเจน ไม่ใช่การเมินเฉย ความกลัวที่คุณวิ่งหนีมาตลอดชีวิต มันได้กุมอำนาจที่คุณตามหาเอาไว้ในมือของมัน บิลที่ยังไม่ถูกเปิดฉบับนั้นไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่ความกลัวที่คุณมีต่อมันต่างหากที่เป็นศัตรูตัวจริง อิสรภาพทางการเงินของคุณกำลังรอคุณอยู่อีกฟากหนึ่งของซองจดหมายฉบับนั้น รอวันที่คุณจะรวบรวมความกล้าแล้วเปิดมันออกอ่าน ความจริงทางการเงินของคุณคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น หรือคือแผนที่สมบัติที่รอให้คุณกล้าเปิดอ่าน